สวัสดีค่ะไม่ใช่ไฟด้วยไฟดับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
อ่า โตขึ้นมาเนอะ2 ปีกว่าๆเกือบ3 ปี
ครับผม
เออ
โตครับผมโตแล้วครับโตแล้วครับ3
เออ
ขวบอยู่เลย
เออพี่ถามถึงซีรีส์ก่อนเป็นยังไงบ้าง feedback
เป็นไงซีรีส์
อ่า
โอ้คุณก็พูดหน่อยที่เมื่อกี้รายการผมก็พูดทั้งแล้วพูดหน่อยโอ้ยพูด
ซีรีส์
ผมไม่สบาย
อะไรนะครับซีรีส์อะไรนะ
เขียนรักด้วยยางลบ
ซีรีส์เขียนอะไรเรื่องลบ
ไม่สบายทั้งคู่ <laughs> บันเทิงแล้ววันนี้เขียนรักด้วยยางลบ
เออ แล้วใน character ของเราที่พูดเองคิดเองเออเองตอบเอง
ชีวิตจริงครับ
ใช่
อ่ะไม่ได้ในซีรีส์เหรอ
อ๋อจริงเหรอโดยปกติเป็นโฟร์เป็นคนพูดเองเออเองตอบเองเหรอ
เออ
ก็ ช่วงเนี้ยรู้สึกว่า character อะตอมมันยังอยู่ในร่างกายของเรา
อืม
มันยังซึมเข้าเส้นเลือดของเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เออแล้วรู้สึกว่า ทุกวันนี้สามารถพูดกับแมวได้เป็นประโยคเลย
อืม
อาทิ
แบบ
อาทิเออพูดกับ
อ่ะพูดก่อนเลยลูก
สามารถพูดกับแมวได้เป็นประโยคเลยแบบว่าแล้วรู้ด้วยนะว่าเขาจะตอบว่าอะไรอะเหมือนแบบว่ามันคิดจินตนาการแทนว่าแมวมันรู้สึกยังไง
อืมอืม
เออแบบเฮ้ยหิวหิวไหม มันทำหน้าแบบ
อันนี้คือหน้าแมว
เออก็คือแบบว่ามันอาจจะหิวอะไรไม่รู้เออรู้สึกว่ามันคุยกับตัวเองบ่อยขึ้นช่วงนี้
อืม
ไม่รู้เป็นไร
เพราะในตัวละครอะตอมคือเขาต้องพูดเองเออเองคิดเองแล้วก็ หลุดไปเอง
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
มันยากไหมหรือว่ามันรู้สึกว่า
ไม่ยากแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนแรกตอนแรกๆอ่ะ
<laughs> ตอนแรกอะยาก
ตอนแรกๆอ่ะผมทำไม่ได้เลยผมทำไม่ได้เลยอ่ะแบบ
ตอนเนี้ยไม่ยาก
อืม
แบบแบลแบลเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่แบลแบลอ่ะแบลแบลหรือว่าทำตัวเป็นการ์ตูนนั่นแหละที่
อ่ะ
จะหลาย take มากช่วงแรกๆแล้วพอเล่นไปเรื่อยๆมันเหมือนมันซึมมันซึมมันซึมไปเรื่อยๆในร่างกายอะไรเงี้ย มันเป็นแบบธรรมชาติตัวเองเลยแล้วมันติดมาถึงตอนนี้เลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
คือทำตัวเป็นการ์ตูนอย่างเงี้ย
ใช่ผมเวลาผมเล่นเรื่องไหนอะมันก็จะติดเป็นตัวละครนั้นมานิดนึงอะไรเงี้ยอืม
อ่าอ่า แต่มันถ่ายเสร็จพักหนึ่งแล้วก็คือยังแบบถอดจาก
จริงนะ
ตัวละคร
มันเหมือนมันเล่นต่อกันอะเล่นซีรีส์ปุ๊บแล้วมาทำงานแล้วทำงานแล้วก็ทำตัวแบบเนี้ยแล้วมันก็จะทำตัวแบบนี้ทุกวันเลยอะไรเงี้ยเออ
อ่าอ่า อืม
ก็แสดงว่าโฟร์ทำตัวเป็นอะตอม
ใช่แต่ต้องรอเรื่องอื่นก่อนผมจะได้ทำตัวเป็นคนอื่นอุ๊ยน่ากลัวไปแกนั้นเรื่องหน้าเดี๋ยวผมทำตัวเป็นคุณชายแล้ว <laughs> ไม่
ผู้ชายอะไรเหรอ
13เหรอ
คุณชาย
เออ
อ่าไม่ใช่ทำไมโฟร์ถึงรู้สึกว่าเราอะทำตัวเป็นการ์ตูนแบบนั้นอะ
คุณชาย ผมรู้สึกว่าด้วยความที่ผมไม่ได้พยายามทำตัวหรอกมันเป็นแบบปกติแบบ ของผมเองอะที่แบบว่ามันแสดงทั้งวันอะตั้งแต่เช้าเย็นๆอะไรเงี้ยเล่นเป็นแบบคนนี้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยพอกลับบ้านมาแล้วก็นอนอะไรเงี้ยตื่นมาก็ต้องมาเป็นคนนี้อีกอะไรเงี้ยแล้วมันมีช่วงหนึ่งที่แบบว่า3
อืม
วัน4 วันติดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าต้องเป็นคนคนนั้นตลอดเวลาเลยมันก็ติดติดติดมาอะไรเงี้ย
เธอรู้สึกว่าเขาเป็น เป็น
เป็น
อาทิตย์
ผมรู้สึกว่าหลังจากที่ถ่ายละครเสร็จมาโฟร์จะแบวขึ้นแบบ
เออผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม
เออแล้วก็แบบ รู้สึกขี้กลัวมากขึ้นรู้สึก
อืมอืม
งอแงมากขึ้นรู้สึกมี
เออ
อืม
energy มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่าง
นั่นน่ะดิ
อืม
ผมไปเล่นเกมอะไรในรายการอย่างเงี้ยโอ้โหโฟร์นี่ over สุดๆแบบ
ใช่
ใหญ่เหรอเล่นใหญ่เหรอ
พวกกลัวเสียงลูกโป่งเงี้ยปกติโฟร์ไม่เคยกลัวนะ
เออผมไม่ค่อยกลัว
อยู่ดีๆก็แบบ
จริงเหรอ
อ๋อ
เออ
แต่โดยปกติไม่เห็นผม
แสดงว่ามันเลเวลยิ่งกว่าตอนกลัวหมาเหรอ
เออเมื่อก่อน
ตอนกลัวน้องหมากับกลัวผีเราก็เลเวลใหญ่แล้วนะ
เออ
เออ
รู้สึกแบบตอนนี้เริ่ม over ไปทุกอย่างแล้ว
เออเออเออ
ก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นมิติใหม่ของโฟร์ดีเว้ย
เออเดี๋ยวมาคนมาติดตามผมเนี่ยเป็น
เออเออเออ
FC เนี่ยจะได้เห็นหลายๆหลายๆตัวในร่างเดียว
ไม่กลัวเหรอโฟร์อ่ะโอเคอะตอม
เออ
ไม่กลัวเหรอ
มันยังเป็นบท
ไม่กลัว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมมีแล้วกลัว มันจะกลัวตัวเองทำไม
ทำไมอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าไม่กลัวว่ามันติดเลยเหรอเพราะบางทีรู้สึก
แล้วอยู่มาทุกวัน
เออบางทีอันเนี้ยตัวละครอะตอมมันยังอยู่แค่แบบตัวการ์ตูนอะแต่ถ้าสมมุติอะเรื่องต่อไปอะ
ว่า เออ
เธอมันน่ากลัวนะถ้าเธอถอดออกไม่ออกอะ
มันไม่ได้น่ากลัวผมรู้ว่าชีวิตจริงคืออะไรละครคืออะไรผมแยกถูกแต่ว่าการแสดงท่าทางเนี่ย
เออ
การแสดงท่าทางอะไรเงี้ยมันจะติด character มา
อ่าใช่ใช่
อืม
เออ
ใช่จริงจริงจริง
การแสดงท่าทาง
แต่ตอนนี้ก็คือติดมาอยู่
ติดผมว่าผมติดนะก็ถ้าสังเกตตัวเองว่าติดอยู่นะ
ติด
อ๋อพี่สังเกตตัวเองรู้ด้วยว่านี่ไม่ใช่โฟร์
นี่ไม่ใช่โฟร์
อันนี้ก็คือความสามารถพิเศษคือคุยตัวเองเหรอคุยกับตัวเองด้วย
นี่คืออะตอม นี่คืออะตอมรอจบเรื่องอะตอมก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปติดคนอื่นเพื่อการโปรโมทซีรีส์
อ๋อ เออ
หยอกหยอกหยอก
เลิศว่ะ
เออแล้วอย่างของเจมีไนน์มันต้องนิ่งมากทั้งที่ตัวจริงเราเป็นคนที่แบบ alert ตลอดเวลาคือเป็นคนมี energy อ่ะ
หรอครับ
เออ อันนี้ก็ติดมาเหมือนกันเหรอ
อันนี้จริง
อันนี้เออ
อันนี้ก็ติดมาเหมือนกัน
ๆอันนี้ keep character มาเลย
อันนี้ก็คิด character
เออ
เออนี่คือยังติด character อยู่เหรอ
อีก ไม่แต่จริงๆอะผมรู้สึกว่าผมก็เป็นคนแบบคล้ายๆกองทัพแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีเท่ากองทัพไม่ได้โอ้โหเลิศหรูพระเอกเหมือนกองทัพแต่ว่าก็รู้สึกว่าก็มีมุมที่เวลาไม่ได้เจอคนอื่นเยอะๆไม่ต้องทำงานไม่ต้องอะไรก็เป็น feel นั้นแหละก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้ต่างอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเนี่ยอย่างวันเนี้ยป่วยใช่ไหมก็จะมีความเป็นกองทัพมากขึ้น ก็จะนิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจะนิ่งแล้วก็จะ
จะนิ่งจะนิ่ง
อยู่กับตัวเอง
อ่าใช่ใช่
แล้วก็แบตโหลดลงไปเรื่อย
เนี่ยเสียงก็อย่างเงี้ย เออ
บอกไม่ใช่โดยปกติเจมอะอย่าง ซีรีส์เรื่องที่แล้วกับเรื่องเนี้ยจริงๆบทคุณก็ดูเป็นคนดีคนดีเป็นผู้ชายแบบโอ้
อ่ะ เนาะ คนดีเทพบุตรอะไรมาจากไหนไม่รู้
ๆเป็นอย่างนั้นจริงไหม
งง มันไม่จริงดิ <laughs> ไม่
หมายถึงเราอ่ะหมายถึงเราอ่ะ
มันหายากไหมมันหายากมากนะคนที่จะแบบดีขนาดนั้นอ่ะ
อืม
เออแต่ก็ผมก็ไม่ใช่คนเลวอะไร
เออ
<laughs> แต่ก็แค่ไม่ได้ดีขนาดนั้นแค่นั้นเองแค่รู้สึกว่าโอ้โหมึงพระเอกจังวะอะไรเงี้ยดูไปแล้วคนอะไรมันจะดีขนาดนี้
เออ เออ
ก็รู้สึกประทับใจตัว
เราติดออกมาไหมติดแล้วอ่ะ
ไม่ติดครับเรื่องอะไรดีๆไม่ติดนะ
หมายถึงติดกลายเป็นคนดีเหรอ
เอาไอ้เจ้าตัวนั้นเลยบอกว่าอะไรติดเราติดแบบเออกองทัพติดแบบไอ้นี่ออกมาบ้างไหมมีอะไร
เรื่องอะไรดี
ที่พอเปิดประตูมายังไงยังไงอะตอมเรามาแล้ว
ที่แบบ เออเนี่ย
อย่างนี้ไหมมัน
ๆ
มี
มี
พอโฟร์เปิดประตูออกมาบอกสวัสดีครับโฟร์
ไหม
วันนี้อยากกินอะไรไหมเดี๋ยวเราดูแลเอง
เออเออว่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเหรออ๋อที่พูดมาคือไม่มีเลย
ไม่มี
อ่ะ
นึกว่านึกว่านางไอ้นี่
อ่ะแล้วถ้าอะตอมอะติดไปถึงกองทัพไหมถ้าไปเจอเจมีไนน์ถ้าไปอะตอมไปเจอเจมีไนน์อะ
หมายถึงจะติดไปถึงต
หมายถึงอะตอมอะไปนำเสนอให้เจมีไนน์เห็นว่าเนี่ยเราอะตอมมาเองทั้งที่อยู่นอก scene อะ อย่างเมื่อกี้เขาเปิดมาสวัสดีครับโฟร์ท เขาเป็น
มีไหมตอน
อืมผมก็จะใช่เวลาระหว่างวันผมก็จะเล่นเล่นแบบว่า เฮ้ยกองทัพอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบว่าให้มันแบบว่าสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยให้มันคีมไว้อะไรเงี้ยอืม
อืม อย่างด้วยเนื้อเรื่องมันเป็นมันมาจากไอ้เนี่ยไอ้การ์ตูนใช่ไหม
ครับ
ญี่ปุ่นอ่ะมันต้องเล่นใหญ่แค่ไหนอ่ะหมายถึงมันต้องเล่นรู้สึกแบบว่าอยู่
เนี่ยเล่นอย่างเงี้ย
จริงเหรอพี่
เนี่ยอย่างนี้เลย
อะไรอย่างเงี้ย
แป๊บหนึ่งโฟร์ทพูดหยาบๆนะคนไรอยู่ ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
จริงก็เป็นอย่างนี้ไง
ก็ใช่ไงก็ถึงได้ถามว่าความแตกต่างของ character คืออะไรหรือ
ไม่คือ
พี่แต่ก่อนแล้วผมเป็นอย่างเงี้ยครับครับนะครับอย่างเงี้ย
แป๊บ
โฟร์ท
พี่ไม่ใช่
นึงนะ
ที่บ้าน
แต่ว่าพอหน้ากล้องมันต้องแสดงออกมาอีกแบบหนึ่งไงแต่ว่าพอหลังกล้องอะถามเจมีไนน์ได้ผมไม่ใช่คนเหมือนไม่ใช่คนนี้เลยนะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยอะไรเงี้ยก็จะนิ่งลงอะไรเงี้ย
อุ้ย
อืม
แต่คือพอตอน
มีเจมีไนน์เห็นคนเดียวเนอะคนอื่นเขาไม่เคยเห็นมุมนี้
นี่
ทีมงานเบื้องหลังเขาเห็นกันค่ะ
เลย
อ่า
เห็น ผมไม่ได้แบบว่าผมไม่ได้ดีด
เธอไม่ได้ moment จากฉันหรอก
ไปไลฟ์ตอน7 โมงเช้าป่ะ อืม
แหละผมไม่ได้ผมอาจจะมันเป็นอีกเขาเรียกเป็นอีกด้านหนึ่งของผมแล้วผมก็แสดงอยากแสดงด้านนี้ให้ทุกคนเห็นอะไรเงี้ยผมว่ามันนั่งนิ่งๆไปเฉยๆก็แบบว่ามันไม่รู้ว่ามัน
ไม่งั้นพี่ถามนะ24 ชั่วโมงที่เรามาต้องมาทำงานอ่ะไอ้ moment เนี้ยมันมีสักกี่ นาทีหรือว่ายังไง
ที่ผมดีดๆใช่ไหม
อ่ะไม่ ที่แบบว่านิ่งๆที่แบบว่าเป็นที่แบบว่าอย่างเงี้ย
โอ้แต่เดี๋ยวนี้มีน้อยแต่ก่อนอะเยอะ
นิ่งๆใช่ก่อนแต่กูพูดแต่ก่อนนิ่งมาก
แต่ก่อนก็คือหลังเวทีก็อย่างนั้นอะ
เหมือนเป็น introvert อะพี่
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นอะตอมเลย
ไม่แต่ตอนนี้ก็ตลอดเวลาละ
ทำไมอ่ะ
อดีตตลอด
เออดีตลอดเวลาละ
ไม่เหนื่อย
เหนื่อยดิ
อ่ะ
กลับบ้านไปนอนโคตรเหนื่อยเลย
ไม่เอาแล้วในเมื่อเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยทำไม
ก็ถามว่าทำทำไมใช่ไหม
เออ
ไม่พี่อยู่ที่บ้านผมก็ไม่เฮ้ยสวัสดีตอมอย่างงี้ไม่ได้พูดเลย
เออ
อยู่ดีๆแบบเจอมันม่วงก็เฮ้ยสวัสดีมันม่วง
เฮ้ยมันม่วงเฮ้ยมันอะไม่มีพี่ผมก็นั่งเฉย
ไม่หมายถึงว่าตอนที่เมื่อก่อนที่บอกว่าโค้ชจะอยู่เป็น
จะบ้า
introvert หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตอนเนี้ยมันดีดดีดดีดตลอดเวลาซึ่งเราเองก็รู้สึกว่าไอการดีดตลอดเวลาของเราอ่ะมันก็ค่อนข้างเหนื่อยทำไม
ๆเออ
ไม่ให้มันน้อย
ไม่
ก็มัน
ลง
save พลังงาน
ไม่รู้ว่ารู้สึกว่ามันเป็นการทำงานมั้ง
เออ อืม
ถ้าเป็นงานทำงานผมก็เต็มที่อยากให้เออคนที่ดูเรามันสนุกอะไรเงี้ย
หรือ
อืม
เออ
ว่ามันเป็นโดยเขาเรียกนะมันชินไปแล้ว
ใช่มันชินไปแล้วว่าเออเราเป็นอย่างนี้ครับเออผู้คนจะได้สนุกอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ฝืนตัวเองนะว่าเออจะมาแบบ
อืม
พยายามสร้างความอะไรนะแบบบูทให้ตัวเองอ่ะ
Energy บูตตัวเองตลอดเวลาไม่ใช่
แต่ว่าผมรู้สึกว่ามีความสุขในการทำนะแต่
อืม
อืม
ว่ามันแค่เหนื่อยแค่กายแต่ว่าผมไม่ได้เหนื่อยใจเลยที่ผมจะทำมัน
อืม
อืมแต่ใน
อืม
ชอบ
part ของอ่ะ ทำไม
แล้วถามว่าชอบไหมไอ้บุคลิกแบบเนี้ยเออเพราะว่าเมื่อก่อนเราไม่ได้เป็นแบบเนี้ยพอมาเป็นแบบเนี้ย
ชอบใน part ไหน พอมาเป็นอะตอม
ชอบ
มันไม่ได้เปลี่ยนไปแบบว่าสวิตช์ไปอีกคน
อ่ะ
เออไม่ได้เปลี่ยน
หนึ่งเลยแต่ว่า
แต่หมายถึงว่ามันดีดขึ้นอ่ะ
เลย
ก็รู้สึกว่าเออได้ทำงานแล้วมันสนุกขึ้นอะไรเงี้ยอาจ
อืม
อืม
จะต้องคิดน้อยลงอะไรเงี้ยเอออยากพูดอะไรก็พูดอะไรเงี้ยเออ
เมื่อก่อนก็พูดนะ <laughs> ไม่ด้วยความที่อะตอมเป็นตัว character อ่ะมันค่อนข้างที่จะแบบว่าต้องสดใสตลอดเวลา
อืม
มันยากมะเพราะว่าวันหนึ่งสมมติไปกองจะเหนื่อยมันไกลด้วยใช่ไหมที่ชลบุรีป่ะหรือศรีราชา
ยาก
ศรีราชา
เออ
ยากยาก
แล้วมันร้อนด้วยใช่ไหมพอพี่ดู EP 0อ่ะ มันเหนื่อยมาที่มันต้องบู๊ตลอดเวลาทั้งบนฉากดาดฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
เหนื่อยครับเหนื่อย <laughs> เหนื่อย
เหนื่อยสิ
เหนื่อยมากเลยครับเพราะว่า
เหนื่อยสุด
มันด้วยระยะเวลาที่มันน้อยด้วยอะไรเงี้ยแค่2-3
อืมอืม
เดือนมั้งที่ต้องถ่ายอะไรเงี้ยเราต้องถ่ายให้จบอะไรเงี้ย ถ่ายก็อัดตั้งแต่6 โมงเช้าครับยัน4 ทุ่มบางทีแบบมันจะเลิกดึกหน่อยก็เลิกตี 2ตี 3บ้างแล้วก็ต้องตื่นมาทำงานอีกอะไรเงี้ยมันเป็นรูทีนอย่างเงี้ยแบบเป็นอาทิตย์อาทิตย์หนึงจะมี3 วันอะไรเงี้ยก็ทำ3 วันอะไรเงี้ยแล้วซีนผมไม่ค่อยได้พักไงเพราะว่าเป็นตัวละครดีดๆแล้วก็แบบเป็นตัวดำเนินเรื่องไงแล้วรู้สึกว่า มันหมดแรงมากเลยจากตรงนั้นอะไรเงี้ยพอกลับบ้านมาก็คือแบบสลบไปเลยอะไรเงี้ยช่วงยิ่งช่วงแรกๆอะปรับตัวไม่ได้เพราะว่าผมอะช่วงแรกๆทำงานหนักใช่ไหมแล้วทีนี้ต้องไปเล่นแบบตัวละครดีดๆอะไรเงี้ยแล้วต้องแบบฮึบฮึบฮึบตัวเองตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันมีวันหนึ่งผมเล่นอ่ะ
อืม
มันเป็น3 วันติดแล้วมั้งเป็นวันสุดท้ายที่ถ่ายมันวันแรกวันสองวันสุดท้ายใช่ไหมแล้วทีนี้ มันเป็นซีนบ้านผมอ่ะแล้วต้องมีซีนต้องผมตั้งแต่เช้ายันแบบตี 3เลยครับวันนั้นเลิกตี 3แล้วทีนี้ประมาณกลางวันมั้ง ผมเล่นอ่ะมันอัดมา2 วันแล้วใช่ไหมผมเล่นแล้วทีนี้มันต้องเป็นฉากนอนอยู่บนเตียงแล้วอยู่ดีลุกขึ้นมา ผมหน้ามืดเลย
ๆหน้ามืด
ผมหน้ามืดเลยอะแล้วแบบ
อ๋อมันลุกเร็วฟุบ
อ๋อ
เออมันลุกเร็วแล้วส่งแบบมันหน้ามืดแล้วโอ้ยผมตกใจผมนึกว่าผมเกือบตายแล้วอ่ะ
อืม
นั่นแหละแล้วทีนี้แบบ เฮียเพิ่งรู้ว่าตัวเองแบบเออทำงานหนักหนักหนักขนาดใช่มันโหลดไปอะไรเงี้ยแล้วก็นั่งพักอยู่สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ถ่ายต่อเลยแล้ววันนั้นก็ถ่ายถึงประมาณตี
มันโหลด
3เลยกว่าจะกลับบ้าน ใช่ผมสารภาพเลยผมรู้สึกผิดมากเลยเพราะว่าผม มันเป็นซีนแบบงีบหลับอย่างเงี้ย <laughs> เป็นซีนงีบหลับ
สรุปแล้ว
หลับจริง
กลับจริง
ผมหลับจริงแล้วทีนี้พี่ปลุกสะกิดหลายทีก็ไม่ตื่นอะไรเงี้ยแบบหลับแบบหลับลึกไปเลยอะไรเงี้ยเออแล้วมัน
แต่กลับมาได้
แต่กลับเกือบหลับแต่กลับมาได้
เกือบหลับแต่กลับมาได้
อ่า
ไม่ได้เกือบด้วยนี่หลับจริง <laughs> กลับมาได้
ใช่ หลับจริงไปเลยครับแล้วก็เกรงใจแม่อีกคนนึงว่าที่เขาเล่นด้วยอะไรเงี้ยเพราะผมหลับจริง แต่ว่ามันเป็นซีนที่ต้องหลับไปแหละเออ
อ่าอ่า อืม
นั่นแหละมันเหนื่อยเหนื่อย
ไม่ พอมันรู้สึกตัวแบบเนี้ยว่าเอ้ยมันหนักเกินไปสำหรับเรามีการปรับตัวเองยังไงอ่ะ
มีการปรับเหรอ
ปรับไม่ได้เพราะก็ต้องถ่ายเหมือนเดิม
มันปรับไม่ได้เพราะว่ามันต้องถ่ายมันต้องถ่ายให้มันจบอะไรเงี้ยแล้ว
อืมอืม อืม
มันก็มีงานด้วยช่วงนั้นมีงานที่มันต้องทำด้วยใช่มัน
หลายอย่าง
อืม
งานทำปุ๊บเสร็จแล้วก็ต้องมาถ่ายซีรีส์ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แล้ว แต่ว่าผมสู้นะเพราะว่าผมสนุกที่จะได้ทำมันนะ
อืม อืม
ใช่แต่ว่าก็อาจจะเหนื่อยนะผมแต่ผมพูดเสมอนะผมเหนื่อยกายแต่ว่าผมไม่เหนื่อยใจที่มันจะทำมันอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือใจสู้แต่ว่ากายบางทีมันจะต้องมีการพักผ่อน
ใช่ใช่ใช่
แล้วจริงๆมันต้อง boost energy ให้อะตอมมัน alert ตลอดเวลาต้องสดใส เพราะมันเข้าฉากทีไรมันต้องแบบ
เสียงครับ เสียงผมจะตะโกนตลอดเลยแบบว่า เออแล้วเราก็เล่นกับเจมีไนน์แกล้งคนอื่นด้วยเนี่ยเพื่อที่แบบว่าปลุกตัวเองให้มันไม่ตื่นอ่ะ
อ่า
เออต้องแบบออกกำลังกายแบบ กระโดดตบตลอดเวลาเพื่อให้มันแบบว่าให้มันดีดตลอดเวลาตัวละครนี้มันต้องดีดไงไม่งั้นแบบ
อ่า
มันจะไม่สนุกมันต้อง contrast กับตัวกองทัพอะไรเงี้ยเขาเป็นคนนิ่งๆเราก็ต้องเป็นคนอีกคนหนึ่งแบบ character หนึ่งเพื่อให้สีสันเรื่องมันสนุก
อ่า อ่า อ่าตัดภาพมาที่กองทัพก็คือต้องเป็นคน cool
อืม
ตั้งแต่ EP 0จน
ครับ
EP สุดท้าย
ใช่
มันต้องไงมันต้องแบบยังไง
เพราะโดยปกติเจมีไนน์ จะค่อนข้างดี
ไม่จริงค่ะ
เอ้าฉันดูมันคลิปไหนวะกูว่ามันดี
อ่ะผมว่า character ที่ทุกคนรู้จักพวกเราอ่ะสลับกัน
อืม
อ่าใช่ใช่
อ๋อเหรอ
เอออ่ะทุกคนอาจจะคิดว่าโฟร์ทดีดแต่จริงๆแล้วโฟร์ทอะนิ่ง
อืม
อ่า
ทุกคนอาจจะคิดว่าผมมันนิ่งแต่จริงๆแล้วผมมันดีดเอ้ยจริงๆทุกคนอาจจะคิดว่าผมมาดีดแต่ผมมา
ไม่ใช่ ดี
เออ
นิ่ง
เออ
เอออ่ะ
ใช่ก็
ไม่ใช่มันไม่ได้เป็นมันแบบว่ามันเป็น บาง
ขึ้นอยู่กับเวลา
มันขึ้นอยู่กับเวลาถ้าบางเขาเหนื่อยแล้วก็
อืม
หรือเขาสลับร่างกันวะ
ไม่ อืม
เขาสลับร่างกันวะ
ตอนนี้เขาจะแบบว่า
เริ่ม
รัก
ไม่
งงแล้ว
สลับร่าง
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือ ก่อนหน้านี้เจมีไนน์ค่อนข้างเป็นคนที่แข็งแรง
เออใช่
เออแต่พอช่วงหลังๆรู้สึกว่าแบบ energy คุณที่เคยแบบโห ปีที่แล้ว2
เออ
ปีที่แล้วอะ
ใช่ใช่ใช่
เราจะเห็น energy คุณเยอะมากอะไรเงี้ยเออตอนนี้ดู
เออ
energy คุณแบบไอ้นี่ลงไป
ใช่
อืมเพราะร่างกายเพราะอะไร
ผมว่ามันเหนื่อยสะสมนี่แหละแบบทำงานทุกวัน
อืม
มาอ่ะปีสองปี หรือเปล่าปีสองปี
อืม ใช่ประมาณ 2 ปีกว่า
ติด ใช่ก็โอ้ก็รู้สึกว่าโหลดอยู่เหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าเออเริ่มรู้สึกว่าตัวเองป่วยง่ายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วก็ นั่นแหละก็พยายามจะรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีอะไรอย่างเงี้ย
แต่พวกคุณดูชอบการทำงาน
ก็ชอบสิ
เพราะว่าเออ <laughs>
ไม่ชอบได้ไงถ้าไม่ชอบก็ไม่มีเงิน
ไม่ได้หมายถึงว่าทั้งที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเออร่างกายเรามันไอเนี้ยแต่ว่า
<laughs> ครับ
เราแทบจะไม่เคยเห็นพวกคุณหยุด
ก็ใช่รู้สึกว่าถ้าเราหยุดมันก็มีเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็เอฟเฟกต์กันหลายหลายภาคส่วนอ่ะเรียกว่าอะไร
อืม
ทั้งทางทีมงานที่ต้องทำกับเราด้วยทั้งทางแฟนคลับที่อาจจะรอเราอยู่ด้วยแล้วก็ มันก็มีหลายๆอย่างแหละที่บางงานก็อาจจะ cancel ไม่ได้บางงานแบบไอ้นี่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่นั่นแหละก็จะพยายามทำทุกงานออกมาให้ได้ดีที่สุดในทุกๆงาน
อืม
แล้วอย่างใน character ของเราอะ
ครับ
มันต้องยังไงบ้างเพราะอุปสรรคของโฟร์ก็คือต้อง alert ตลอดเวลาแล้วในอุปสรรคของเรา
อุปสรรคของผมผมว่าความยากของกองทัพมันอยู่ที่ความที่ตัวละครมันนิ่งมากอะแล้วแบบ มันจะนิ่งยังไงให้มันดูไม่แข็งอะ แบบมันต้องนิ่งแบบที่ มีความรู้สึก
อืม
ออกมาให้ได้เห็นนิดนึงด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็จะโชว์ความรู้สึกมากไม่ได้
อืมอืม อ่าใช่ใช่
ยากเหมือนกันนะมันยากเพราะว่า เรียกว่าอะไรอะถ้าโชว์มากไปก็ไม่ได้โชว์น้อยไปก็แข็งอีกแสดงไม่ดีคนไม่รู้สึกอีกก็
ไม่ คนไม่รู้สึกอีก
<laughs> เนี่ยมันก็จะมีปัญหาตรงนี้แหละ
เหมือนเจมีไนน์หงุดหงิดกับกองทัพเนอะ
งุนงิด
เพราะว่าแบบถ้า
เพราะ ไปทางไหนก็ไม่ได้เลย
ถ้าก้าวเกินครึ่งไปก็จะรู้สึกว่าไม่ใช่กองทัพแล้ว
มันต้องมีความมีเส้นความพอดีอยู่อะ
เออ
ซึ่งกว่าจะหาได้ก็ยากเหมือนกันก็ตอนเวิร์กช็อปก็หาอยู่เหมือนกันใช่
อืม
เพราะว่าอ่ะอย่างตอนตินอย่างเงี้ยก็จะมีแบบความหลุดได้มานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความเป็นตัวเองได้มานิดนึงแต่ว่า
อันนั้นมันอย่างตินมันมีความลูกเล่นใช้สายตา
เออแต่อันนี้ไม่มีเลยแทบแบบยิ้มนิดนึงก็ต้องมีความหมายของ
อ่า
การยิ้มเนี่ยเออ
อ่า ซึ่งกล้องต้องจับให้ทันด้วย
เออบางทีกล้องก็จะ
เพราะว่าในของกองทัพก็คือไม่สามารถแสดงสีหน้าได้เยอะแต่ต้องแสดงตามพ็อปก็คือมีกีตาร์มีไอ้ที่วาดรูปอะไรอย่างนั้นคือต้องเอาตรงนั้นเข้าช่วย
บางทีแบบเล่นน้อยกล้องก็จับไม่ได้
อ่า
<laughs> เออแบบเรียกว่าอะไรมันจะมีกล้องจับแบบแคบกล้องจับไกลใช่ไหมกล้องไกลอ่ะโอ้โหหนักเลยไม่รู้จะเล่นยังไงเพราะว่าจริงๆอ่ะกล้องถ้ากล้องกว้างรับกว้างอย่างเงี้ยครับเขาจะให้เล่นใหญ่กว่าที่เคยเล่นมานิดนึงแต่ถ้าเล่นใหญ่ไปก็ผิด
อืมอืม อ่าอ่า อ่า
character อีกก็เลยต้องเออรอจับห้องกล้องแคบแล้วกันแล้วก็ให้มันดูสีหน้าเราเอา
อ่า เออ
อ้าวแล้วต้องคุยยังไงอะ
<laughs> คุยยังไง
ต้องเตรียมต้องเขาต้อง
พี่เออต้องคุยกับผู้พี่ผู้กำกับยังไงว่าเฮ้ยมันจะต้องเล่นประมาณไหนที่มัน
mark จุดยังไงให้รู้สึกว่าเดี๋ยวผมจะหันนะครับเดี๋ยวสายตา
เออมันจะได้พอดีอ่ะ
ก็คุยกับช่างกล้องอะ <laughs> ให้อ่ะมารับผมตอนนี้นะเออเดี๋ยวผมทำอย่างนู้นทำอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะ
อืม
อืมจริงๆถามชีวิตจริงถ้าเราเป็นเหมือนในตัวละครเราจะเขียนใส่ยางลบมา
ไม่เขียนครับ
ถ้าจะต้อง ชอบคนหนึ่งเราต้องทำอ่ะ
อ่ะจะเขียนใส่อย่างลบไหมล่ะ
หรือว่าจะต้องทำยังไงสื่อสารยังไงเออ
เออมีวิธีมีวิธีเออมีวิธียังไง
เครื่องเขียนน่ะ
ไม่มี อาจจะ ยืมของเขาบ่อยๆแล้วก็ลืมคืน
เอาไปเลย อันนี้มิจฉาชีพ
แล้วแบบมาเอาที่บ้านเราสิ
เออ
อู้
จริงเหรอ
เวอร์มากเออไม่ใช่อันนี้พูดเล่นนะ <laughs> ลายมากอ่ะ
อุ้ยจริงเหรอ
<laughs> เฮ้ยหุยลืมเอาไปโรงเรียนว่ะ
เดี๋ยวนะเธอเคยมีความคิดแบบนี้จริงๆเหรอ
อ้าว
อันนี้ชอบเขาหรือเป็นมิจฉาชีพอยากได้ของเอาในดีเจมีไนน์
ใช่ ก็แบบเวลา ถ้ายกตัวอย่างเรื่อง ดินสอยางลบอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เราก็ยืมดินสอยืมยางลบแล้วก็อุ้ยลืมคืนแล้วลืมเอามาโรงเรียนว่ะเพื่อนทำไงดี
โอ
อ่
แล้วแบบ
้
า
เอ้ยไม่เพื่อนก็จะบอกอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอามาวันอื่นก็ได้
อื ม
อ่
อะไรเงี้ย
อืม
า
เขาบอกอุ้ยเชี่ยลืมอีกแล้วว่ะกูลืมตลอดเลย
เรา เราก็ยังยืมเขาอีกเหรอ
เออ
ไม่ใช่ก็แบบอุ้ยลืมเอามาอีกแล้วอันเดิม
อ๋อ
เออ
แล้วเขาบอกเออเอองั้นไม่เป็นไรมึงเอาไปเลยเอ้ยแล้วเราก็บอกอุ้ยไม่เป็นไรเกรงใจไปเอาที่บ้านกูสิ
อ๋อ
อันนี้พูดเล่นนะ <laughs> แต่ดูสมจริงมากเลย
นะ
ไม่ไปพูดเล่นไม่เท่าไหร่แต่เล่าซ้ำสองรอบอ่ะ
เป็นตุเป็นตะเลยพูดเล่นเป็นตุเป็นตะเลยเหมือน
ใช่ไง
ไม่
สมมติถ้าฉันเป็นคนนั้นนะฉันก็รู้สึกว่าขโมยแน่เลยอ่ะเฮ้ยมันต้องแบบว่า
เกิดขึ้นจริง
ไม่กำลังจะถามว่าโฟถ้ามีคนทำแบบเนี้ยกับเธออะว่าแบบขอยืมของเธอแล้วก็
เธอคิดว่าเขาจะจีบเธอไหมถ้าถามคำเดียวอ่ะ
เออในเออถ้ามีคนทำแบบเนี้ย
มึงไปซื้อเองเถอะ ถ้ามึงจีบกู
ไปสากลเหรอ
เออมึงไปซื้อมึงไปสหกรณ์เถอะมึงยืมกูทุกวันเลย
เออ
กูก็ต้องใช้อย่างลบกูอ่ะ
แล้วประเด็น
เออ
เดี๋ยวใช้ยังลบกับดินสอไม่เท่าไหร่ก็ต้องเอามาใช้ที่โรงเรียนด้วยแต่ไม่เอามา
เออ เออมันน่าหงุดหงิดนะ
แต่บางที แต่ผมเคยยืม iPad นะ
โอ้โห
แล้วเอาไปเลยเหรอ
เออแท็บเล็ตอ่ะเออแล้วก็เอาไปเลย
อืมอ่ะ
จริงโอ้ยอึ้งเลยเหรอ อึ้ง
กูไม่ให้มึงยืมอะไรละ
อุ้ย มิดแน่เลยอ่ะ
เพราะว่าที่โรงเรียนผม
มิดเลยมึงอ่ะมิดเลยอ่ะมิจฉาชีพเลย
ไม่เพราะว่าที่โรงเรียนผมส่วนใหญ่เขาใช้แบบ
เอ
อ๋อเขียนอย่างนั้น
เออแท็บเล็ตโน้ตไงผมก็
อ
อ่ะ
แบบวันนั้นผมลืมเอามาอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบเออก็เออยืมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เออเออได้ได้ได้แล้วก็ยืมไปแล้ว
อ๋อ อ่า แล้วทุกวันนี้เอามาคืนยัง
เอาคืนแล้วคืนแล้ว
อ๋อโอเค
ถ้าสมมติเจมีไนน์ยืมของเธอเธอจะให้ยืมไหมตอน
ทำไม
ให้ได้
เด็กๆอ่ะ
ถ้าเป็นเจมีไนน์ให้ได้หมดทุกอย่างจะเอาไปอะไรก็เอาไปเถอะเออ
ขอสัก 300
โอ้ย300พอไหม
300 ล้าน
โค้ชเขาพิมพ์ใจ
อุ้ย
โค้ชเมื่อกี้เราใหญ่อยู่นะ
300 ล้าน
เมื่อกี้เราบอกเขาแล้วนะว่าเราจะให้อ่ะ
ใหญ่อยู่นะ
กูบวชแทนให้มึงได้ไหม
แป๊บนึงบวชแทนห้าซองก็ไม่ถึงค่ะ
บวช บวชไม่ได้ตังค์ไม่เอา
บวชแทน
เออ
เผื่อได้เกาะชาย
อ่ะ
อ่ะแล้วโฟนล่ะ
พระเหลือง
แล้วคุณโฟร์ล่ะคะถ้าจะต้อง
เมื่อ กี้
ถ้าไม่ใช่ยางลบสื่อรักเครื่องเขียนอันไหนที่จะใช้เป็นแบบว่าถ้าต้องจีบคนอื่นจีบเขาอ่ะ
ต้องจีบคนอื่นเหรอ
เออ
เออ
อ๋อเครื่องเขียนอันไหนเหรอ
มีวิธีจีบคนอื่นยังไงอ่ะ
อืม
ไม้บรรทัดเหรอก็เขียน
ไม่มัน
แป๊บนึงอันนี้คือยังไงเขี่ยหรือยังไงไอ้ที่ทำท่า
เธอ เราชอบเธอนะ
ซึ่งเป็นฟุตเหล็กด้วยนะเออ
เธอเราชอบเธอนะ
โอ้โห
อย่างเงี้ยเหรอ
อันนั้นคือไงสะกิดหรือเขี่ยอันดีๆ
ไม่ใช่ ไม่ถึงชอบใคร
ถ้าชอบสมมติถ้าชอบอ่ะอย่างสมมติถ้าชอบเจมีไนน์อย่างเงี้ยเราจะทำยังไง
อ่ะถ้าชอบใครทำยังไง
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ได้ชอบ
อ่ะสมมุติถ้าเราชอบใครโอเคไม่เอ่ยชื่อแล้วไม่เอ่ยชื่อแล้ว
โยนผ้าละ
เธอจะไปชอบชื่อฉันไม่ได้หรอกว่าเออถ้าสมมุติเธอชอบใครอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนใน
เออ
ที่ห้องต้องใช้เครื่องเขียนจีบถ้าไม่ใช่ยางลบ
ห้องเนี้ยเออ ทำยังไง
ต้องใช้เครื่องเขียนจีบ
ใช่ต้องเครื่องเขียนสิ
คนอะไรใช้เครื่องเขียนจีบปะอ่ะมันมีอะไรปากกาดินสอสมุด
เออ
อ่ะสมุด
อืม อืม
สมุดแล้วเราก็เขียนแบบเรียงความให้เขาอะไรเงี้ย
โห
แล้วก็แบบ
ให้เขาตรวจเหรอ
<laughs> ใช่ผมชอบแต่งกลอนนะ
โอ
อ๋อ
แต่ว่าผมไม่ทำจริงหรอกอันนี้แค่จินตนาการเฉย
้ แป๊บนึงแป๊บนึงว่าเออ
พูดทำไมวะ เอาเมื่อกี้กูก็พูดไปเรื่อยเหมือนกันเอาเลย
ก็ใช่ไง
ๆไม่
เลย
อ่ะอ่ะอ่ะสู้กันที่
ก็พี่บอกว่าถ้าสมมุติไงเออผมก็อาจจะแบบว่า
อ่าอ่าโอเค
แอบสมมติว่าเขามีวิชาคณิตศาสตร์วันนี้เขาเอาหนังสือคณิตศาสตร์มาก็จะ
อืม
แอบไปหยิบหนังสือคณิตศาสตร์แล้วเอาดินสอไปเขียนว่า ชอบเธอนะ แล้วเขาก็จะงงว่าไอ้นี่มันใครวะ
อื ม
เออ
ซึ่ง
แต่เมื่อกี้เราบอกว่าเราแต่งก่อนได้นะ
ก็ชอบเธอนะแล้วเธอจะชอบฉันไหม
แล้วทำไมถึงเลือกเขียนในสมุดคณิตศาสตร์ทำไมไม่ไปเขียนในภาษาไทยอ่ะ
โอ้
อย่าถามเลย
ย หนีกลับบ้านแล้ว
แต่รู้ไปแล้วตอนนี้
โอ้ยเนาะ
เราพยายามจะดึงสติ boost energy
เออก็เขียนวิชาอะไรก็เขียนไปเถอะ
ปัญหาขอห้องเดิมดีกว่ามันจะได้ดูไม่ยุบเยอะมันนี่มันดูยุบเยอะเออ
เออ อ่ะก็คือแบบว่าใช้วิธีการเขียนลงใน แปลว่าเป็นคนที่บอกเขาได้ตรง
บอกผมเป็นคนบอกตรงๆว่าถ้าผมชอบใครผมก็จะบอก
ๆอืม
อ๋อก็คือไม่ต้องเน้นอุปกรณ์
ตรงๆใช่แบบชอบนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
หรอเออแล้วผมไม่บอก ผมแอบชอบ
อ่ะ
ไม่มันก็ต้องดูเออก็ต้องดูแบบว่า
ชอบ อ๋อเป็นคนมีชอบ feel การแอบชอบมากกว่า
เออ
อืมใช่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจบอกอ่ะ บอกไปมันก็ไม่ได้อะไร
เออ
<laughs> เขาบอกไปผมไม่จีบอยู่ดีอะ
อ่ะ
เอ้า
แล้วเขาชอบ
คือเรียกว่าชอบเฉยๆอ่ะ
อ๋อคือแค่
อ๋อ
คือแบบ
ชอบ
คือเรียกว่า
เดี๋ยวนั่งของงแป๊บนึงเออเออแต่กูเข้าใจมึง
เออขอบคุณนะ
เออ
ไม่ก็คือแค่อยากชอบไงคือ
เข้าใจเข้าใจต้องเข้าใจ
อ่ะ
แบบเออน่ารักดีนะเก่งดีนะอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออแบบโอ้ยสวยสวยว่ะอะไรเงี้ยแต่ก็อยากชอบเฉยๆไม่ได้อยากเป็นแฟนไม่อยากเป็นอะไรก็
อ๋อ มี ชอบ
เอาแม่พี่ขอถามเลย
ปลื้มปลื้มปลื้ม
อ่ะแล้วถ้าอยากเป็นแฟนมันต้องทำยังไงให้ถึงจะ work นะ advance กว่าการที่บอกว่าชอบเฉยๆแล้วอยู่เฉย
ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่เคยมี <laughs> ไม่รู้
เอ้าแต่เจมีไนน์ไม่เคยรู้สึกอยากมีเหรอ ตอนนี้เราก็ยี่เออมีแฟนอ่ะ
ไม่เคยรู้สึกอยากมีหรอ ไม่เคยรู้สึกอยากมีถ้ามันจะมีเดี๋ยวมันก็มีเอง
เอ้าแต่เธอไม่เข้าหาเธอแบบแอบชอบไว้อะไร
ก็มาจีบสิ
อื
ๆท้าทายท้าทายอำนาจ
ม ถ้ามาจีบเธอจะรู้ตัวไหม ถ้าสมมติมีคนมาจีบ
โอ้
เนี่ยอย่างในเรื่องเขาเธอจีบปะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคนไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ในเรื่องเธอจีบเขาปะ
ดูศิลปินทำไม
ในเรื่อง
ไม่ใช่ไง
ก็เหมือนจีบนะก็เหมือนแบบ
จีบจีบ
เอออ่ะอ่ะ
มันสลับกันนี่ทำไมเรื่องแรกนี่เป็นคนจีบ
อ่าใช่
อ่า
อันนี้เรื่องนี้เขาต้องไปตามจีบ
อ่ะถ้ามีคนมาจีบแบบเนี้ยเธอรู้ตัวไหม
ใช่ โอ้โห โหเซอร์ซ่าเกินอ่ะ <laughs> น่ากลัวไม่เอา <laughs> เออ
หมายถึงอะตอมหรือโฟร์
อะตอม
เออ
อะตอมแบบโอ้โหดูงอแงโวยวายเลย
ไม่เออไม่กันพี่ถามจริงๆพี่ดูแต่ EP แรกจน EP ล่าสุดเนี่ยเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเขามาชอบเรา
หมายถึงตัวกองทัพอะเหรอ
หมายถึงว่า รู้ว่าตอมชอบเราตั้งแต่ตอนที่เข้าใจผิดยังลบถูกไหม
เออ
ไม่เขา กองทัพอะคิดว่าเขาชอบเราจริงๆตอนแรกเขาไม่ได้ชอบเรา
อ่ะตัวเอง อ่ะ
ใช่แต่ว่าบังเอิญที่ต้องพูดออกไปแทนมัดหมี่ว่าเขาชอบเพราะว่ากลัวมัดหมี่จะเสียหน้า
อ่ะ อ่ะและอะตอม
แต่ไปไปมามาอะตอมแบบมาชอบผม
ใช่พอมาชอบตอน EP 2ใช่ไหมอยู่ดีเราก็ไปชอบเขา อะตอมอะ โดยลืมเรื่องยังลบอะ
อันนี้คือจะจิ้นหรือว่าอะไรงง
ไม่พี่กำลังงงอยู่ว่าอยู่ดีตอนแรกเรารู้สึกว่าเราจะให้มัดหมี่อะ
เดี๋ยว มันจะพูดถึงซีรีส์ใช่ไหม
ใช่
เออ
เอ้า
พูดถึงอะไรอะ
เออไม่เพราะว่าตอนแรกอะกองทัพไอ้ไม่อะตอมจะเป็นแม่พ่อสื่อให้มัดหมี่เพราะเราชอบมัดหมี่ใช่ไหม
เขาเรียกว่าชง เออ ใช่ ใช่ตอนแรกใช่
อ่ะแล้วอยู่ดีเราก็ไปชอบเขาเฉย
เออ
ใช่ไหม
ใช่
มันก็ถูกใช่ไหมพี่เข้าใจถูกใช่ไหม
ถูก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 
ได้ถูก ดูปะเนี่ย
ดู
ก็ดูนี่ไงเขาถึงเล่าให้
ไงอ่ะก็ดู
โอ้โหเขา
ฟังไง
ไงล่ะ
ซีรีส์เข้าใจไม่ได้ยากเลย
ฉันจะหนีไปไหนฉันจะหนีไปไหน
ไอ้นะ
ฉันจะหนีไปไหน
ฉันจะหนีไปไหนคืออะไร
อ่าเดี๋ยวไม่แสดงว่า
ใน
นี่อะไม่ได้ดู
ไม่ดู
อ่ะ
ฉันจะหนีไป
ฉันดู react เธออยู่
<laughs>
เกลียดมากผู้ชายไปอยู่ที่บ้านไม่ให้ผู้ชายวาดรูปงงมากโทรศัพท์ก็มีถ่ายรูปส่งก็ได้
จะลบให้
อะไร
ไม่ได้ดู
ฉันจะลบไปอ๋อ กำลังนึกตามอยู่ดูในซีรีส์กำลังถึงฉากห้องนอน ที่ไปวาดรูปอยู่ในห้องนอน
อ่ะ ก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่า
เนี่ยนะ อันนี้เพลงไม่เกี่ยวซีรีส์อะ
สนุกอ่ะ
อยากจะตีสิบปีแล้วอะ
มึงปีหน้ามาทำมันนี่เก่งนะ2 ปีที่แล้ว
จับโป๊ะนักข่าว
2 ปีที่แล้วมันยังไม่ขนาดนี้เลยเนาะ
อันนี้มัน
อ่ะ
เก่งแล้วไง
ก็แสดงว่า EP หลังนี้ก็คือจะเริ่มมันจะเริ่มยังไงบ้างความเข้มข้นถ้าต้องให้ spoil อ่ะ
แบบโอ้โห
อะไรอ่ะ
ยิ่งกว่าแกงพะแนงไก่
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเข้มข้นเหรอ
มันเข้มข้น
เนี่ยเขาไม่ชงไปนะไม่ชง
มันเข้มข้นยิ่งกว่าแกงพะแนงไก่
ใช่
<laughs> อย่าทำหน้างงเลย
ไม่ชง
ใครไปคิดออกวะกูบอกเลย
เออถ้ายังต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งยังแมสยังพะแนงไก่
ถ้ากูไม่ส่งมาใครไปคิดออกวะ
พะแนงไก่มันข้นกับต้มยำกุ้งเวลา
ไม่ใช่แล้วถ้าแค่นี้นะมันพูดว่าเข้มข้นใช่ไหมนี่ก็ไม่ดี
ไปไปไปต่อยังไง
ก็คือมันก็จะแบบว่า
อ่ะ
ก็คือกะทิคักอะบอกเลย
อ๋อ
อะไรกระทิงคักนะ
กะทิ
กะทิ
อ๋อ
กะทิงโอ้ย
โอ้
กะทิ